อ่ะมาวันนี้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ SA นะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว SA วันนี้ให้ดูตัวท็อปของ ว้อยหกกับตัวท็อปของว้อยเจ็ดนะจะมีว้อยหก กับว้อยเจ็ดนะครับว้อยหกกับว้อยเจ็ดนะตัวนี้ สองสี่สองศูนย์นะครับ สองพัน วัตต์นะ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับตัวนี้ว้อยหกตัวท็อปนะถ้าตัวรองท็อปจะเหมือนยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นสองสี่หนึ่งแปดนะครับอันนี้ตัวท็อปของว้อยหกนะที่ผมใช้แข่งเนี่ยตู้แข่งผมทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวเตรียมเตรียมตัวใส่ตู้แข่งเนี่ย ส่วนตัวนี้ใครยังไม่ใส่ใจไว้หกไว้เจ็ดโอ้ยอะไรกันลังการไว้เจ็ดจุดห้า ยกกันไม่ไหวเลยนะครับไว้เจ็ดจุดห้าจะเป็นสองสี่สามศูนย์ สามพันวัตต์นะครับดูไว้เจ็ดนี่ให้ดูไว้เจ็ด อันนี้ไว้หกไว้หกราคาดอกละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สำหรับยี่สิบสี่นิ้วผมรับประกันเลยความแรงความอึดความทนนะครับอันนี้ไว้หกไว้หกจะมีรุ่นรองคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับลูกค้าสมมติลูกค้าแบบมีงบหมื่นนิดๆอยากได้ดอกดีๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ดีๆนะตัวนี้จะเป็นยี่สิบสี่นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย จะลองกว่านี้นะไม่เล็กเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับเป็นสองสี่สองศูนย์นะครับเป็นไว้หกนะตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ตัวท็อปไว้หกอันนี้ไว้เจ็ดอันนี้ก็ตัวท็อปเหมือนกันตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย แต่ถ้าตัวรองไม่เล็กเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งจะเป็นรุ่นสองสี่ สองห้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะเป็น สองพันห้าร้อย วัตต์ตัวนั้นจะราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับอันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย อ่ะเดี๋ยวดูแม่เหล็กตัวนี้ก่อนแม่เหล็กไว้หกตัวดอก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย อยู่สามสิบสามมิลนะสามร้อยสามสิบมิล นะครับไว้หกนิ้วนะครับดอกละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หนาหก หกสิบมิลนะครับผมดูตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้สามร้อยสามสิบแปดเซนนะลูกค้าแม่เหล็กนะครับสามร้อยแปดสิบเซนนะเอ้ยสามร้อยแปดสิบมิล หนาเจ็ดนะลูกค้า หนาเจ็ดสิบมิลอันนี้แม่เหล็กหนากว่าใหญ่กว่านะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแล้วกันนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย เนี่ยคือท็อปที่สุดในโลกมนุษย์แล้วนะครับท็อปที่สุดในโลกมนุษย์แล้วนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราใส่ตู้แข่ง นี่ครับตู้แข่งของเรานะครับสิบสองดอกนะเดี๋ยวเราไปลงงานกันอันนี้ดอกส่งลูกค้านะจ๊ะก็สนใจใช้เยอะๆนะติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะใช้เยอะๆติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะเรามีราคาแบ่งปันก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ก็ยี่สิบสี่ล้วนๆนะครับก็ยี่สิบสี่ยังมีตัวรองนะอย่างที่ผมบอกไปตัวรองก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัวรองโอ้โหไม่รู้ก็จะแรงไปถึงไหนแล้วถ้าเป็นเครื่องไฟธรรมดานะตัวท็อปเนี่ยเอาไว้แข่งนะครับหรือว่าใครอยากจะเอาไว้ธรรมดาอยากอยากจะเหนือกว่าคนอื่นก็จัดไปส่วนไว้ เจ็ดจุดห้า มีตัวรองคือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ส่วนตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย อ่ะชั่งน้ำหนัก ลูกน้องมองหน้ากันแล้วสองคนนะ มองหน้ากันแล้วนะครับว่ามันหนักจริงๆนะครับ ผมชั่งแต่ไว้เจ็ดนะ เกือบหกสิบโลอ่ะตีไปหกสิบอ่ะห้าสิบเก้าจุดเก้าอ่ะตีไปหกสิบโลโอ้ไอ้นี้ก็ประมาณห้าสิบตัวนี้ก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่ากว่า โอ้โหหงายดอกไหมหงายดอกลูกค้าดูไหม พลิกไม่ไหวแล้วปวดหลังลูกค้าล้อโอ้โหเลยนะดูแม่เหล็กนะครับ ผมเราสงสารลูกน้องจริงๆ นี่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เอาแค่นี้พอ โอเคโอเค ถ้าเป็นตัว ไม่ไว้เจ็ดจะจะเป็นฝานูนเลยนะ จะไม่มีโลโก้ SA นะอ่ะปิดเดี๋ยวดูตัวนี้ แล้วตัวไว้หกยังมีโลโก้ SA อยู่ โอ้โห ยกกันไม่ได้ยังไงนะครับผม รับประกันเลย ใครอยากได้ยี่สิบสี่แรงๆ อันนี้ไว้หก ไว้หกจะมีโลโก้ SA นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ SA มาจบที่เราได้เลย มีทุกอย่างนะครับ อันนี้ผมรีวิวให้ดูนะครับ ตั้งแต่ สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด จนมาถึง ยี่สิบสี่ สต็อกแน่นๆ เต็มร้านหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้ เบอร์โทรตามด้านล่างนะจ๊ะ เดี๋ยวท้ายคลิปมาฟังเสียงแนวแข่งกันนะครับ อุดหูให้ดีนะครับ ดังลั่นๆเลยนะครับผมมาฟังกันนิดๆหน่อยๆจ้ะ
Okay, party people in the house. Okay, party people in the house. Okay, party people in the house.